Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไป round ward กับเรากันนะคะ เป็นการฝึกงานนะคะ แต่ว่าวันนี้เราได้อยู่ที่เป็นวอร์ด ในคือเขาเรียกว่าอะไร แบบแผนกอายุรกรรมก่อนที่จะไปแผนกต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าวันนี้เราเจออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเดินไปเอามอไซค์กันนะคะ เพราะว่าเราต้องขับมอไซค์ไป เอ็ม อาร์ ที เพราะว่าแถวบ้านเรามันไม่ได้ติด เอ็ม อาร์ ที นะคะ และอันนี้ก็เป็นน้องมอไซค์ของเราเอง โอเค ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวขอขับรถไป เอ็ม อาร์ ที ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ เอ็ม อาร์ ที ถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มุด เอ็ม อาร์ ที ไปทำงานเหมือนเดิมเลย คือตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสิบนิดๆแล้ว แล้วก็ น่าจะไปทำงานสายแล้วทุกคน วันนี้น่าจะเลทนิดหน่อยนะคะ สักประมาณ ห้า นาที แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คุณครูไม่ว่า ทุกคนเราน่าจะเลท เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงห้านาทียังอยู่ เอ็ม อาร์ ที แถวบ้านอยู่เลย เราต้องนั่งไปทำงานประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่านั่นแหละ เลทก็ไม่เป็นไร เลทห้านาที เดี๋ยวเราซื้อก็ เราซื้อไม่ว่าอะไรหรอกทุกคน แค่นี้ รถไฟมาพอดีเลยทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องนั่งไปเปลี่ยนสายตรงสายสีส้มนะคะ ที่ชื่อว่า เฉียนเจียงลู่นะคะ ตรงสายสองกับสายเก้าตรงนี้ โอเค แล้วเราก็มาเปลี่ยนสายแล้วนะคะ คือวันนี้นั่ง เอ็ม อาร์ ที คนเดียว เพราะว่าพี่ๆน่าจะไปโรงพยาบาลกันหมดแล้ว ก็เลยได้มานั่งคนเดียวนะคะ เหงามาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงตรงอูหลินเหมือนจ้านนะคะ ก็คือสายสีเหลืองๆตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็อีกสองนาทีนะคะ ก็ เอ็ม อาร์ ที จะมา วันนี้นั่งมาทำงานคนเดียวแบบเหงาๆ เพราะว่าพี่ๆน่าจะไปกันแล้ว สภาพ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เราน่าจะไปทันแปดโมงอยู่นะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วย
康，建议全程佩戴口罩。
ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปแวะซื้อนมไปกินก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็อยากกินนมมาก เดี๋ยวเราจะไป Family Mart ก่อนค่อยไปทำงานนะคะ สิบนาที นะคะ เดี๋ยวเราจะไป Family Mart ตรงโน้นเพื่อไปซื้อนมก่อน อันนี้ก็รอข้ามไฟแดงอยู่นะคะ เราอยากกินนมโอ๊ตมากวันนี้ตอนเช้า เรียบร้อยได้มาแล้วอันนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปโรงพยาบาลกันเถอะ แล้วฝั่งตรงข้ามเราอันนั้นก็คือโรงพยาบาลของเรานะคะ แล้วเราก็รอไฟแดงข้ามไปอยู่ คือเราติดไฟแดงทุกอันเลยอะทุกคน ทุกคนคือเราเดินไปเดินมา นมจะหมดแล้วอะ กินนม คือตอนแรกจะเก็บเอาไว้แบบกินตอนเที่ยง แต่ว่าอยากกินมากนะคะ ก็เลยกินจะหมดแล้ว ถึงแล้วนะคะนี่ วันนี้เราทำงานที่ชั้นหกนะคะ โรงพยาบาลนี้เลย แล้วเราก็เดินเข้าโซนเหมือนจนไปนะคะ ทุกคนเรามาทันเวลาเข้างานเขาพอดีเลยค่ะ แปดโมงพอดีเป๊ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นหกก่อนนะคะ ตอนนี้มารอลิฟต์อยู่นี่นะคะ เรามารอเพื่อนหน้าห้องน้ำเพราะว่าเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่ แต่คือว่าวันเนี้ยเขาแบบย้ายวอร์ดเราใช่ไหม เขาให้เราแบบขึ้นมาราวข้างบนชั้นหก แต่เราอะไม่รู้ว่าห้องไหนที่แบบตอนนี้เราต้องไปราว ก็คือยืนงงอยู่ข้างหน้า นี่นะคะ เจอแล้ว อันนี้ห้องอาจารย์นะคะ ก็คือห้องเลขที่เก้า เรากำลังเดินไป
一次是大便好的，
大便好的，大便
哎，一次小木卡，三一对一少，哎，不止十二。有一次啊，发生开车，哎，侬讲我。
这中药吃了都好。
ทุกคนคือเราเบื่อห้องนั้นมาก เราก็เลยจะลงไปห้องยาจีนแทนนะคะ เพราะว่าเราแบบจำชื่อยาจีนไม่ได้ เราก็เลยจะลงไปห้องนั้นแทน ก็คือเบื่อมาก คือเหมือนแบบไปให้นั่งฟังคุณครูเฉยๆ แล้วคือคุณครูก็ไม่ได้คุยกับเราอะนึกออกปะเราก็ยืนมองนิ่งๆ แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไร เราก็เลยแบบเลือกที่จะเดินออกมา แล้วก็ไปอีกคืนนึงแทน ตอนนี้ก็กำลังรอลิฟต์อยู่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะลงไปห้องเย่าฝางแบบนึง เพราะว่าจะไปขอสมุดที่เป็นกงเซี่ยวของเย่ามานะคะ เพื่อแบบเอาขึ้นมาดูประกอบ เพราะว่าไม่งั้นแบบไม่รู้เรื่องเลย ได้มาแล้วนะคะหนังสือจงเย่าเดี๋ยวเราขึ้นไปเรียนข้างบนกันต่อ ก็คือมันเป็นห้องที่น่าเบื่อมากอะทุกคนไม่อยากเรียนแล้ว เราไปหยิบอะมันเป็นหนังสือแบบแกะจงเย่าอะไรพวกนั้นทุกคนก็คือมันจะเขียนแบบมาจากไหนกงเซี่ยวอะไรก็คือแบบน่าจะช่วยให้เราแบบเข้าใจอีในเคอนี้มากขึ้นข้าวเที่ยงกินเป็นแซนด์วิช จากแฟมิลี่มาร์ทนะคะ
肌酐是吧？
啊，在那个小便里头不是？
小便里的肌酐。
是这个。
啊，你这小便那个微量蛋白那个是吧？
哎，对对对，
啊，那个，
嗯。
那个一点点这里面的情况。
不是餐后，
不是餐后啊。
餐后哎，不是餐后，这一段时间啊，
嗯，
可能都是到下午。
下
以后就是原来喝点酒的时候不大疼，就这个舌头有就这个病变以后，慢慢哦，你身体很热很那个，就是病变，
平常身体是很热的，
哎，就病变以后有点怕冷出来，就是。
啊，
到一个店里去吃包子，天天去吃，
嗯，嗯，
两块钱一个包子，我能吃四个
<laughs>
包子。
啊，早上
还可以，比以前好多了。
嗯，那那
比以前好一点。
吃四个包子。
嗯。那另外，你看我这个这个奇怪现象啊。
โอเคทุกคน เราพาทุกคนแอบออกมาไปซื้อขนมกินกันเพราะว่าอยากกินขนมนะคะ ก็คือว่าล่างโรงพยาบาลมันจะมีไอ้นั่นอะไรนะเชาชื่อเดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อขนมกันนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วง่วง เราอยากกินลูกอมมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเดินออกไปซื้อลูกอมสักถุงหนึ่ง อันนี้ก็เป็นร้านขนมอันจิ๋วของโรงพยาบาล นี่นะคะ ร้านขนมโรงพยาบาลเป็นร้านเล็กๆ อันจิ๋วๆแค่นี้ นี่ได้มาแล้วนะคะ เป็นเยลลี่องุ่นอันนี้ เราชอบกินมาก เพราะว่าแบบมันเปรี้ยวๆหวานๆดี อร่อย น้องก็จะเป็นเยลลี่หนึบๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมันอร่อยมากขนมอันนี้ แนะนำไปกิน ได้เวลากลับบ้านแล้วเราก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเป็นสายสีเขียวตรงนั้นอีกสองสถานีถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน แต่ก่อนจะถึงบ้านเราจะแวะไปซื้อข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวสวยที่บ้านหมด เดี๋ยวพาไปดูกันว่าตลาดที่จีนเป็นยังไง ทุกคนคือเราไม่เข้าใจว่าทำไมคนจีนต้องจอดรถเบียดกับของเราแบบนี้ด้วยอะดูดิแล้วมันจะออกยังไงล่ะนี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรารอขับรถข้ามถนนเพื่อไปตลาดฝั่งนู้นกันนะคะทุกคน นี่ ตลาดก็คืออยู่ตรงมุมซ้ายตรงโน้นนะคะ อยู่ตรงโน้น ก็คือตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วแต่พระอาทิตย์ที่จีนก็คือแสบตาเหมือนเดิมเหมือนสี่โมงเย็นนี่นะคะถึงแล้วตลาดที่จีนเป็นแบบ feel แบบตลาดสดที่ไทยมากๆแต่ว่ามีของขายน้อยกว่านะคะแล้วเราก็จะมาซื้อข้าวสวยเย้าปั้นกงจีนเคยมาเตอร์นะคะข้าวแล้วก็ได้ข้าวมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแวะซื้อขนมปังก่อนร้านนี้อร่อยมากขนมปังร้านนี้นะคะนี่ขนมไข่นะคะอันนี้ได้มาแล้วแล้วก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะทุกคนอันนี้ก็คือข้าวเย็นที่เพื่อนทำให้นะคะผักต้มไข่เจียวอันนี้อะไรยำมาม่าแล้วก็เนื้อย่างกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วเราก็ลงมาเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ากินอิ่มมากอันนี้ก็คือเดินเล่นรอบหมู่บ้านตัวเองอีกที